สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับบูมสามวาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่าเรื่องพระเครื่องแล้วก็ เรื่องความหลังด้วยนะครับ ก็สมกับวัยดีนะครับ คนเล่าก็ มีอายุพอสมควรแล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าเรื่อง ว่าพระองค์นี้นะครับ องค์ขวามือเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ผมได้คล้องคอมาตั้งแต่เด็กนะครับ เป็นพระที่ ผมได้เห็นทางหนังสือนะครับ หนังสือพระเมื่อปี 2516 นะครับ ว่า พระองค์นี้ เป็นพระที่อยู่ในกรุ ใต้ฐานพระประธานของวัดกุดีทอง จังหวัดอยุธยานะครับ เมื่อตอนนั้นเนี่ยผมอายุประมาณ ปี 16 นะครับ ก็อยู่ประมาณชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 ปีที่1นะครับ สมัยก่อนนี่ก็แปลกนะครับ การเรียนเนี่ย ยังเป็นเขาเรียกมศ1นะครับมศ1ถ้ายุคผมเนี่ยจะเป็นมศ1แต่ถ้าก่อน หน้ายุคผมสัก10 ปีเนี่ย เขาจะไม่นับอย่างนี้นะครับ เขาจะ เรียนป.1 ถึงป.4 แล้วก็มาขึ้นม.1 ถึงม.8 นะครับ แต่ก่อนนี้ เป็นการเรียน 12 ปีเหมือนกันนะครับม.1 ก็เริ่มตั้งแต่ป.4 เนี่ย ถ้าป.4 สมัยผมเนี่ยก็จะเป็นม.1 สมัยนั้นนะครับ แล้ว ใครจบม.3 ก็เหมือนกับจบป.7 นะครับ ถ้าใครจบม.6 ก็เหมือนกับจบมศ3นะครับ ถ้าใครจบม.8 ก็เหมือนกับจบมศ5ในยุคผมนะครับ ยุคผมเนี่ยจะเรียนประถม ต่อมาเนี่ยก็เป็นยุคผมเนี่ยก็จะเรียน ประถม 7 ปีนะครับ แล้วก็มาต่อ ชั้นมัธยมศึกษาเนี่ย1ถึง5นะครับ ก็ 12 ปีเหมือนกัน พอยุครุ่น ลูกเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ก็ปรับเปลี่ยนอีกนะครับ ว่าเป็นเรียนประถมป.1 ถึงป.6 นะครับ แล้วก็มาต่อม.1 ถึงม.6 นะครับ ก็ 12 ปีเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเปลี่ยนแปลง การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย มา3 ผลแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เปลี่ยนไปอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เล่าให้ฟังนะครับ คราวนี้กลับมาเรื่องของพระองค์นี้นะครับ ก็เมื่อมศ1เนี่ย ผมก็ได้ไปส่งหนังสือนะครับ ตอนนั้นเป็นเด็กอายุ 13เนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าไปเช่าพระที่ไหนแล้วครับ ก็ เขียนจดหมายไปถึงเจ้าวาดวัดกุดีทองนะครับ เพื่อที่จะขอเช่าพระ ก็ ก็ดูในหนังสือนะครับก็บอกว่ามีตั้งแต่องค์ละ150ถึง300อะไรเนี่ยนะครับผมก็เลยส่งธนาณัติไปเลยนะครับ150 บาท พร้อมค่าส่งด้วยหรือไม่จำไม่ได้แล้วนะครับค่าส่ง10 บาทหรือไงเนี่ยนะครับ ส่งไปถึงเจ้าวาดวัดกุฎีทองจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ดีใจนะครับที่ท่านก็ได้ตอบรับนะครับแล้วก็ได้ส่งพระเครื่ององค์นี้นะครับองค์ขวามือเนี่ยกลับมาให้ผมนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยนะครับตอนนั้นก็ดูพระไม่เป็นหรอกครับว่าพระเป็นยังไงเห็นแต่ในรูปก็โอ้น่าจะโอเคแล้วนะครับ กลับมา ได้พระมานะครับตอนที่ส่งมาเนี่ยผมก็ดูแล้วก็โอ้โห พระเก่าเป็นอย่างนี้เองเหรอ ก็ไม่รู้จักนะครับแว่นก็ไม่มีนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้ส่องพระอะไรหรอกนะครับ ก็เห็นว่าสวยดีเก่าดี น่าจะเก่านะครับตอนนั้นก็ดูไม่เป็นว่าคราบกรุเป็นยังไงนะครับ ก็นำไป เลี่ยมพลาสติกนะครับพลาสติกห้อยคอนะครับ จนมาถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ ก็ยังห้อยคอติดตัวเรื่อยมานะครับ วันหนึ่งนะครับมีการทดลองวิทยาศาสตร์ในห้องทดลอง ไม่ใช่ห้องทดลองครับห้องเรียนครับ มีการทดลองวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนนะครับ ครูสอนวิทยาศาสตร์ เดิมเนี่ยก็เป็นครูประจำนะครับอาจารย์เนี่ยแต่ก่อนนี้เรียกครูนะครับครูวิทยาศาสตร์เดิมเนี่ยก็ สอนประจำ ก็ไม่ได้มีการทดลองอะไรนะครับ พอ มี ครูฝึกหัดนะครับฝึกหัดสอนเนี่ยเข้ามาสอน ครูฝึกหัดสอนนี่ก็ปรารถนาดีนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลอง ว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องทดลองถึงจะ เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งเราได้มีการทดลองการผลิตก๊าซไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจน ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับเป็นเรื่องที่ เด็กนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าผมได้เรียนโรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ มีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย3 องค์แล้วนะครับ มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโชคดีนะครับตอนนั้นก็ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชพอดีเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 16 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็วัดราชบพิตรเนี่ยก็เป็น ผมก็ไม่ทราบว่า เดิมเนี่ยเป็นแหล่งที่ ได้ผลิตพระเครื่องชั้นนำของกรุงเทพมหานครของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพิ่งมาทราบภายหลัง แล้วก็ยังได้เช่า พระที่วัดราชบพิตรเนี่ยในยุคนั้นนะครับคือรุ่น100 ปีปี 13เนี่ยหลายองค์ด้วยกันแล้วก็ยังเช่าต่อๆมาแล้วก็เป็นพระที่ดีมีพิธีใหญ่นะครับซึ่งผมจะได้รวบรวม เรียบเรียงมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังต่อไปนะครับ คราวนี้กลับมาพูดถึงเรื่องการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ การทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็มีการอาจารย์ไอ้ครูฝึกศึกสอนเนี่ยนะครับได้มีการนำ หลอดทดลองเนี่ยใส่ ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยนะครับตอนแรกยังไม่ได้เป็นก๊าซนะครับเราเอา แมกนีเซียมนะครับแผ่นแมกนีเซียม ผสมกับกรดไฮโดรคลอริกนะครับ ก็จะเกิดฟองฟู่ขึ้นมาเลยนะครับฟองฟู่เนี่ยจะเป็นแก๊สไฮโดรเจนเลยนะครับ ซึ่งแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเราก็จะทราบได้ยังไงนะครับว่ามันผลิตแก๊สไฮโดรเจนก็คือแก๊สไฮโดรเจนมีคุณสมบัติติดไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลอดทดลองแล้วก็จะมีหลอดแก้วนะครับแล้วเราก็ต้องไปผ่านน้ำแล้วเราก็หลอดแก้วเนี่ยไปกดไปในน้ำนะครับไปจ่อที่หลอดทดลอง ก็จะได้แก๊ส ไฮโดรเจนก็จะเข้ามาในหลอดแก้วแล้วก็ไล่น้ำออกมาเราก็เอากระดาษปิดหรือว่าเอานิ้วเนี่ยปิดนะครับแล้วก็หงายขึ้นมา พอหงายขึ้นมาเนี่ยแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยจะเบากว่าอากาศ เวลาเราปล่อยมือปล่อยนิ้วที่ปิด หลอดทดลองเนี่ย นะครับ แก๊สก็จะแล้วเราก็เอาไม้ขีดจุดไฟนะครับแก๊สก็จะพุ่งขึ้นไปโดน ไฟที่ไม้ขีดเนี่ยก็จะฟู่นะครับก็จะเกิดการสันดาปขึ้นทันทีนะครับก็ทดลองเป็นระยะระยะเนี่ยนะครับแบบนี้ก็ได้สนุกดีเห็นแก๊สมันติดไฟนะครับก็ไม่ได้มีความอันตรายอะไรนะครับ แต่พอสักครู่นะครับเมื่อ ครูฝึกสอนเนี่ยได้ขอ ออกไปทำธุระหรือไปเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับ พวกเราก็เลยนึกสนุกนะครับว่า อยากจะเอาแบบที่มันสนุกกว่านี้ทำยังไงนะครับ ไอ้หลอดทดลองเนี่ยนะครับมันเป็นหลอดแก้วแล้วก็มีฝาปิดใช่ไหมครับแล้วก็มี หลอดแก้วเล็กเล็กๆยาวๆเนี่ยเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นออกมา มาถึงปากกระบอกเนี่ยมาถึง ปลายทางเนี่ยมันจะคดๆงอๆนะครับเพื่อที่จะไป วางตรงอ่างแก้วแล้วอ่างน้ำ นะครับที่เป็นอ่างแก้วเนี่ยแล้วเราก็ถึงจะเอาหลอดทดลองไป ไปจ่ออีกทีเพื่อที่จะเก็บแก๊สออกมานะครับ มันทำอย่างนี้มันช้าตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับเราก็บอกโอ้ยทำอย่างนี้มันช้าไม่สนุกนะครับ เอาไฟเนี่ยไปจ่อที่ ไอ้หลอดแก้วที่มันโค้งงอออกมาจากหลอดทดลองที่มันใส่ แมกนีเซียมกับกรดไฮโดรคลอริกได้ไหมไอ้แก๊สมันก็พุ่งออกมามันก็น่าจะเหมือนเตาแก๊ส น่าจะเหมือนเตาแก๊สฟู่ตลอดซึ่งเราไม่รู้จริงๆว่าเตาแก๊สมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเตาแก๊สมันจะต้องไป บีบให้ปลายทางเนี่ยมันเล็กมากจนมีความเข้มข้นของแก๊สสูงที่ไฟไม่สามารถที่จะ ลามเข้าไปถึงถังแก๊สได้นะครับอันนี้มันเราไม่ทราบว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นไอ้หลอดทดลองแก้วเนี่ยมันเป็นหลอดกลมๆยาวๆไม่ได้มี จุดที่บีบคอดให้แก๊สมีความเข้มข้นให้ไฟไม่สามารถจะทะลุผ่านไปได้ ซึ่ง พอเราทำเช่นนั้นเนี่ยนะครับ เราก็บอกเอาลองดูสิเอาไฟไปจ่อไอ้ตรงปาก หลอดแก้วโค้งงอเล็กๆเนี่ย มันไฟมันก็น่าจะพุ่งเหมือนแก๊ส น่าจะสนุกกว่านะครับตอนนั้นเพื่อนๆทั้งห้องก็มามุงดูกันใหญ่เลยนะครับ พอเอาไฟจ่อเข้าไปที่ไอ้หลอดแก้วที่โค้งงอ นะครับ ไม่ถึง3วินาทีแล้วครับระเบิดตึ้มเลยครับ แก้วนี่กระจายเต็มห้องเลยนะครับเป็นผงละเอียดเลยนะครับ ไอ้เราตอนนั้นเนี่ยเราก็มุงอยู่ผม ยืนต่อจากคนถือหลอดแก้วเนี่ยเป็นคนที่2นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็หัด มุงแล้วก็มีการ ข้ามหัวกันแบบ นั่งยืนอยู่บนโต๊ะข้างหลังอีกเต็มเลยนะครับเพื่อจะมามอง นะครับคราวนี้ระเบิดเนี่ยมันก็พุ่งปุ้มเดียวเนี่ยมันก็ แก้วมันก็เป็นละอองเราก็นึกว่าไม่เป็นไรมั้งมันเป็นผงไปหมดแล้วนี่ ที่ไหนได้ครับหันไป หาเพื่อนๆเนี่ย ข้างหลังเนี่ยนะครับหน้าเจาะเลือดอาบ คนที่ถือหลอดแก้วนะครับ นิ้วฉีกนะครับบาด ผมยืนอยู่เป็นคนที่สองเนี่ย ก็เหมือนกับมีแก้วเนี่ยมันมากระทบที่ศีรษะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เมื่อสำรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับมีแต่แก้วเนี่ย เต็มตัวไปหมดเลยนะครับเศษแก้วเต็มตัว แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนก็มีเศษแก้วเนี่ยบาดนิดหน่อยนะครับก็จะมีหนักก็มีอยู่2คนนะครับซึ่งตอนนี้เขาน่าจะ ชื่อ เหลาคนหนึ่งนะครับแล้วก็ชื่อประจวบคนหนึ่ง คุณประจวบเนี่ยตอนหลังก็ได้เป็นรองผู้ว่าไปแล้วนะครับตอนก่อนเกษียณอายุเนี่ยนะครับ ก็ยังจำเหตุการณ์นั้นได้ดีนะครับแล้วก็ ผมก็คล้อง พระองค์ขวามือเนี่ยนะครับ ในวันนั้นนะครับก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นปาฏิหาริย์ของท่าน แต่ก็ รู้สึกอุ่นใจรู้สึกดีใจนะครับที่เราไม่ได้รับ การบาดเจ็บอะไรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปาฏิหาริย์ของพระองค์นี้นะครับ พระสมเด็จวัดกุฎีทององค์นี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้มานานนะครับแล้วก็ คล้องคอแต่ตอนหลังก็ได้เปลี่ยนไปห้อยองค์อื่นบ้างนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ ก็เคย นำไปให้เจ้านายนะครับเช่าไปแล้วนะครับ ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมเช่ามา150 บาทนะครับก็เอาไปให้เจ้านายเช่าต่อ 1,000 บาทนะครับเมื่อหลายปีต่อมานะครับ แล้วไปไปมาๆนะครับ เมื่อเจ้านายท่านนั้นนะครับท่านเกษียณเนี่ยท่านเกษียณอายุราชการไปเนี่ยท่านก็ได้นำพระเครื่องเนี่ยมาให้ผม ไปปล่อยเช่าให้กับคนอื่นนะครับซึ่งก็ได้พระองค์นี้กลับมาด้วยนะครับผมก็ได้ นำพระเครื่องของท่านเนี่ยไปปล่อยให้ท่านอื่นเช่าเนี่ยนะครับก็ได้เงินมาประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะครับซึ่งพระท่านก็มีพระดีๆหลายองค์นะครับ ก็แต่องค์เนี้ยผมก็เลยขอเก็บไว้เองเพราะว่าเป็นองค์ที่ผมมีประสบการณ์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ดีใจแล้วก็คิดว่า ถ้าเรามีบุญทำบุญ นะครับมากับท่านเนี่ยหรือเราได้มีบุญที่จะ ได้ท่านกลับมาอยู่กับเราเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่กับเรานะครับเหมือนกับ ถ้าเราจะได้ครอบครองพระองค์นี้ ก็เป็นบุญของเราที่ได้ครอบครองพระองค์นี้โดยที่เราไม่ได้นึกฝันว่า จะได้กลับมาครอบครองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนองค์ซ้ายมือเนี่ยนะครับ เมื่อหลายปีผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ ดูไปเช่าพระตามสนามพระเครื่องเนี่ยนะครับ ก็เป็นงานอดิเรกของผมเลยว่าจะต้องเดินสนามพระเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่น้อยกว่า1ครั้งหรืออาจจะ2ครั้งถ้า ว่างนะครับก็จะเดินเสาร์ด้วยอาทิตย์ด้วยนะครับเดินไปก็ เจอพระอะไรที่ไม่แพงก็เช่าเก็บไว้นะครับ บางทีพระมีเป็นกองๆเนี่ยนะครับก็ คนที่อาจจะไม่ได้ชำนาญนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับการดูพระเนี่ยอาจจะมองไม่ออกว่าพระองค์ไหนแท้หรือเก๊นะครับ ก็ผมก็จะไปส่องอยู่เป็นประจำก็ได้พระที่ราคาไม่สูงนะครับราคาประมาณ หลักสิบหลักร้อยเนี่ยนะครับอยู่เป็นประจำนะครับก็บังเอิญวันนั้นนะครับไปที่ตลาดกินลายนะครับ เป็นตลาดพระเครื่องที่อยู่หน้าสำนักงานเขตบางกะปินะครับตลาดพระเครื่องนี้ก็ เป็นมีพระที่เหมามาพระกองเยอะนะครับแล้วก็เป็นพระที่ราคาไม่แพงนะครับหลักสิบหลักร้อย ผมก็ได้เจอพระองค์นี้โดยบังเอิญอีกนะครับด้านซ้ายมือเนี่ย เมื่อสังเกตนะครับก็ ตอนแรกๆก็ ดูไม่น่าจะเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเราเคยเห็นมาก่อนแล้วเนี่ยมันก็ จะสังเกตได้ว่าเหมือนกันนะครับเอามาดูจริงๆนะท่านลองดูนะครับว่าเหมือนกันไหมนะครับ ดูนะครับวงแขนนะครับก็เป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับเห็นไหมครับเหมือนกัน ฐานนะครับก็เป็น มี ฐานคือหน้าตักขององค์ท่านนะครับก็จะเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับก็เป็นเส้นตรง แล้วฐาน3ชั้นนะครับก็จะเป็นมีโค้งงอหน่อยๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วดูเนื้อพระนะครับเนื้อพระก็ออกเป็น พระกรุซึ่งมีคราบกรุเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ผมว่า เป็นพระที่น่าสะสมมากเลยนะครับแต่ไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใคร รู้จักเท่าไหร่นะครับ ไปให้เซียนดูเซียนก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกนะครับ ก็จำหน่ายเนี่ยไม่น่าจะจำหน่ายได้นะครับแต่ว่าก็มีพอ search จากใน Google นะครับก็มี หลายท่านนะครับเอามาวางจำหน่ายเอามาลงใน เว็บเหมือนกันมีอยู่ประมาณ2องค์เท่านั้นเองนะครับแต่ ของวัดกุฎีทองเนี่ยของ พิมพ์อื่นเนี่ยหรือแบบอื่นเนี่ย ไม่ได้เป็นพระที่ลงกุแบบนี้นะครับ พระลงกุแบบนี้ผมจะเห็นมีเพียงพิมพ์เล็บมือหรือเขาเรียกที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ พิมพ์ขอบกระด้งนะครับ อันนี้ผมจะชอบมากกว่านะครับเพราะมีคราบกุสวยงามนะครับ ตามประวัติเนี่ยก็บอกว่าพระ เจ้าวาดเนี่ย ได้พบพระชุดนี้อยู่ใต้ฐานพระประธานนะครับจับเป็นก้อนๆเลยนะครับท่านก็ได้ กระเทาะออกมานะครับแล้วก็ได้ มาเป็นองค์ๆนะครับก็มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับมีพิมพ์หลวงพ่อโตพิมพ์สมเด็จสี่เหลี่ยมแล้วก็มีพิมพ์สมเด็จขอบกระด้งหรือพิมพ์เล็บมือเนี่ยนะครับ ออกมา เพราะนั้นก็โชคดีนะครับที่ผมได้มาอีกองค์หนึ่งแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันให้ชมเนี่ยนะครับ ก็ เห็นว่าน่าจะเป็น พระชุดเดียวกันนะครับ ถ้าจะส่องให้ดู เนื้อนะครับหรือว่าใช้หรือจะขยายให้ดูเนื้อนะครับก็นี่นะครับเนื้อก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้องค์ที่ได้มาใหม่นะครับ อันนี้เป็นองค์เก่าที่ผมได้มาจากการเช่าทางหนังสือเช่าทางจดหมายนะครับ น่า ดูแล้วก็เหมือนกันนะครับ ถ้าส่องดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับโค้งๆมนๆนะครับ โค้งๆมนๆแล้วก็มีคราบกุนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังดูด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ดูด้านหน้าเนี่ยอาจจะมี คราบกุ บดบังบ้างนะครับ ซึ่ง ก็ถ้าดูจริงๆแล้วก็เหมือนกันนะครับ นะครับ วันนี้ก็ นำพระ นะครับมาให้ชม แล้วก็เล่าความหลังให้ฟังนะครับถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านนะครับ ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ได้รับชมรับฟัง มานะครับท่านใดมีพระ ที่เหมือนของผมนี้นะครับจะปล่อยให้ผมเช่าก็ได้นะครับผมยินดีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกชอบนะครับผูกพันกับพระชุดนี้มากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับแล้ว ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ